สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเซียง คนเมืองศรีดีทั่วคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ หายจากหลังจากกักตัวติดโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ หายดีแล้วเนาะ หายดีก็ อันดับแรกคิดฮอดก็คือตำส้มเผ็ดๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปซื้อเพิ่นมา กับ ไก่ย่างวิเชียรตัวหนึ่งพี่น้องผักกะ บ่ได้ไปตลาดเนาะครับ กะ มันเหลือ <laughs> กะเอามา เป็นผักเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ เน้น ตำส้มบักหุ่งอยากกินเผ็ดเผ็ดแห้งเลยเด้อมื้อนี้ อยากมาด้น กักตัวมาแปดมื้อนี้แหละ คิดฮอดแต่ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องออกไปซื้อบ่ได้เนาะอยู่ตัวคนเดียวนะครับเนาะ กะมันก็ บ่ร้ายแรงหรอกครับโควิด แม่นสิป้องกันปานใดก็ติดง่ายเนาะมันติดง่ายจักสิว่าแนวใด ผู้หนึ่งระวังผู้หนึ่ง ก็ระวังต่างคนก็ระวังคือว่า แนวมันแนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่แนมเห็นก็เตะเข้าปาก <laughs> เว้าหลายหลายโอ้หิวข้าวพี่น้องแต่เช้ามานี่ ทั้งหิวข้าวทั้ง อยาก อยากกินแนวเผ็ดๆก็ยังคนไข้หวัดช่วงใหม่ล่ะพี่น้องจั่งซี้ล่ะมาครับ ตำส้มบักหุ่งกับ ผักกาดห่อผักกาดขาว กับ ไก่ตัวหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาท เว้าแล้ว ลุย มาครับมาบัดนี้ หิวข้าวเนาะโอ้ น้ำ นัวๆ อืม อืม เผ็ดเดี๋ยวเรื่องนะครับ สั่งบ่เผ็ดๆเด้อว่าซั่นแล้วก็นำให้เลย อื้อหือ จั่งซี้ส่วง ตำน้ำเป๊ะๆ คืออยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ยาม ยามช่วงไข่มามันมีหยังดอก คือหอดแต่ตำส้มตำบักถั่วเนาะ ตำบักถั่ว มันบอกว่าเนี่ยเขียวๆอย่าไปกินได้ยามไข่มันพิษเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ก็ต้องเชื่อเนาะครับเนาะพ่อแม่มันบอกเนาะ หมักเล่นมันว่า พี่น้องข้างลาวเนาะ คนไทยเอิ้นมะเขือเทศ คนอีสานฝั่งไทยเอิ้นมะเขือเขือ ฝั่งพี่น้องทางลาวเพิ่นเอิ้น หมากเล่นเพิ่นว่า แปลกเนาะ ผลไม้คือกัน แต่เอิ้นบ่คือกัน น้องว่าบ่ คนละสิ่ง คนละภาษาเนาะ แต่หัวใจ ดวงเดียวกันเพิ่นว่า แม่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ อะไรมาใส่หักแป้งกันนะเพื่อนเนาะ ก่อนหน้าบ่าวเซียงเอิ้นกินข้าวให้เด้อพี่น้อง กินบ่หลายดอก ต้มไก่ตัวหนึ่งก็พอ เดี๋ยวไปเฮ็ดหน้าใส่นี่แล้วนะพี่น้องเนาะ น้ำนัว ขนาดนี้เลย คนไก่เศร้าใหม่ๆ กินข้าวแซ่บนะพี่น้อง กระปูผมบ่เคยกินหรอก มันเข้มไหม ไม่ว่าเด้อพี่น้อง บ่ได้ตีคนต่ำเด้นะ เอาถึง ส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มักก็มักเนาะ คนเฮามันมักคือกันเป็นไปบ่ได้เนาะ แต่มีหัวใจคือกันแค่นั้น แม่นบ่ แม่นก็ถามขอยว่าแม่น อืม โอ้ย บ่ได้กินเผ็ดมาเจ็ดแปดมื้อเผ็ดพี่น้องว่ะ อืม หวานเนาะ อืมแซ่บๆ ทำน้ำปลาแดกเอา นัวนัว อืม กินข้าวเช้าเลยพี่น้อง ซื้อมากกว่าไปซื้อเลย อยากเผ็ดเผ็ด เผ็ดดีไปเลย อืม อืม อืมเผ็ด โอ้ โอ้ขออยากกินน้ำไปเนาะ เผ็ด โอ้ย ไหวไหวพี่น้องเฮ้ยดี พี่ระเบิด ตำบักหุ่ง อืม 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 อืมเฮ้ย มันกินมาหลายมื้อ โอ้ขออภัยพี่น้อง เผ็ดอีหลี ไอ้กี้กินตลอดบ่เผ็ดเลย มันมันห่างไปโดนละ อู้ยอมรับ บ่ได้กินเผ็ดมาเจ็ดแปดมื้อ บ่กิน กินยาหลาย ลิ้นมันจางปากมันจืดเนาะ มันก็เลยเผ็ดไหมพี่น้อง เผ็ดอีหลีแต่ก็เบิดอยู่ตำบักหุ่งแล้วเดี๋ยวบักเกลือเกลือเอากระปู จับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเป็นเป็นกำลังใจให้บ่าวเซียง คนเมืองศรีอินดี้ทัวร์เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ไก่ก็บ่กัดดอกพี่น้องเฮ้ยแต่ส้มตำเบิดอยู่ครับ ครับก็ บ่เบิดเผ็ด เขามันเบิดอยู่เขาเบิดห่อหนึ่งเผ็ดบ่ได้กินเผ็ดโดนแล้วแหม ก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ หรือว่าก็ ฝืนไก่ใหม่อยากกินเผ็ดๆ เผ็ดอีหลีบัดนี้ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเมืองศรีอินดี้ทัวร์นี้เด้อครับพี่น้อง บ่าวเซียงก็สำหรับคลิปนี้ก็ ครับสวัสดีครับผม